สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีรายงานข่าวจากทางด้านในส่วนของสหประชาชาติบอกว่าเวลานี้กองกำลังของฮูตีซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในกรุงซานาประเทศเยเมนได้มีการส่งหนังสือถึงสำนักงานสหประชาชาติในประเทศนะครับว่าเจ้าหน้าที่ประสานงานที่เป็นชาวอเมริกันหรือถือสัญชาติสหรัฐอเมริกาและชาวสหราชอาณาจักรต้องเดินทางออกจากเยเมนภายในระยะเวลา1เดือนโดยในจดหมายระบุลงวันที่ 20 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาครับทั้งนี้สหประชาชาติรับทราบจดหมายดังกล่าวของกลุ่มฮูตีซึ่งปัจจุบันนั้นบุคลากรของสหประชาชาติในเยเมนซึ่งเป็นชาวอเมริกันและชาวสหราชอาณาจักรมีจำนวนรวมกันประมาณ 20 คนด้วยกันแม้กลุ่มฮูตีไม่ได้ปกครองเยเมนทั้งประเทศเนื่องจากรัฐบาลที่สหประชาชาติรับรองยังคงมีฐานที่มั่นอยู่ในเมืองเอเดนทางตอนใต้แต่เมืองใหญ่แห่งอื่นอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มฮูตีทั้งหมดความเคลื่อนไหวดังกล่าวของกองกำลังฮูตีเกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีทางทหารของกองทัพสหรัฐและสหราชอาณาจักรซึ่งเกิดขึ้นเป็นระยะตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาและกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นกลับมาขึ้นบัญชีดำกลุ่มฮูตีในฐานะกลุ่มก่อการร้ายหลังเคยถอนชื่อออกไปครั้งหนึ่งเมื่อปี 2564 นะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเพราะเวลานี้ทางด้านสหรัฐอเมริกากับทางด้านอังกฤษนั้นมักจะใช้ขีปนาวุธโจมตีทางอากาศเข้าไปใส่พื้นที่ของเยเมนอย่างต่อเนื่องโดยพวกเขาอ้างว่านี่เป็นการป้องปรามไม่ให้กลุ่มฮูตีนั้นโจมตีเรือบรรทุกสินค้าสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นนี้เนี่ยครับหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกว่ามันจะลุกลามบานปลายในขณะที่ส่วนอื่นๆนั้นก็เกิดสถานการณ์ที่น่าสนใจอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศของซีเรียออกแถลงการมีความผิดหวังต่อการที่กองทัพของจอร์แดนปฏิบัติการโจมตีทางอากาศข้ามพรมแดนที่ตั้งของรัฐบาลอัมมานนั้นไม่มีความชอบธรรมที่จะปฏิบัติการดังกล่าวในการที่จะโจมตีคำว่ารัฐบาลอัมมานก็คือรัฐบาลของจอร์แดนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโจมตีข้ามพรมแดนเข้าไปสู่ประเทศซีเรียด้านกระทรวงการต่างประเทศของจอร์แดนออกแถลงการตอบกลับว่าสถานการณ์การค้ายาเสพติดและลักลอบลำเลียงอาวุธเถื่อนตามแนวพรมแดนของซีเรียซึ่งติดกับภาคเหนือของจอร์แดนเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติและรัฐบาลจอร์แดนนั้นไม่ลังเลที่จะดำเนินการเพื่อสกัดกั้นกิจกรรมเหล่านั้นทั้งนี้มีรายงานว่ากองทัพจอร์แดนโจมตีทางอากาศใส่ซีเรียหลายครั้งระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแม้ไม่เคยมีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลจอร์แดนก็ตามความร่วมมือระดับภูมิภาคในการปราบปรามค้ายาเสพติดจากซีเรียคือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้สันนิบาตอาหรับตัดสินใจรับรัฐบาลดามัสกัสหรือว่ารัฐบาลซีเรียนั้นกลับเข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2566 หลังระงับสถานภาพสมาชิกของอีกฝ่ายนับตั้งแต่สงครามกลางเมืองในซีเรียประทุขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี 2554 สถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้ต้องบอกว่าคุกรุ่นไปในหลายจุดเลยทีเดียวหลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกกังวลว่าสถานการณ์นั้นจะลุกลามบานปลายและท้ายที่สุดนั้นเนี่ยครับมันก็จะเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมานี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ